สบายดีเพื่อนๆทุกคนพี่น้องเล่าบ้านเฮาเนาะเลยว่าพี่น้อง EEC ถูทุกๆคนเนาะเป็นอะไรล่ะทุกคนเศรษฐกิจถุกมือนี่บอดี้แมนบอโลกโควิดกับบอทอนเศราเนาะคนตกการตกงานกันหลายเนาะพี่น้องแต่ว่ามือนี่เบาวต้นมีงานงานหนึ่งนะสีมาแนะนำเพื่อนๆทุกๆคนเนาะงานนี่สามารถทำควบคู่กับงานประจำได้เลยพี่น้อง ทำในส่วนเวลาว่างหลังเลิกงานเนาะแล้วงานนี่ทําอยู่ไทยแล้วยังสามารถนํากลับไปทําอยู่บ้านเฮาก็ได้อีกนะทุกคนถ้าหากว่าเผื่อๆคนใดสนใจกระทักหาเบารต้นทางไอดีไลน์ได้เลยเดอ้องานนี่เบารต้นอยากบอกเลยว่าเป็นบริษัทสีขาวถือต้องตามกฎหมายเป็นมหาชนเนาะขยายสาขาไปเจ็ดประเทศเลยพี่น้อง่าใช้ใจสมือนี่เป็นอะไรล่ะทุกคนค่าใช้ใจก็สูงขึ้นเนาะแต่ว่าเขามีรายได้ส่องทางเดียวมันกระเสี่ยงเนาะดีกว่าบอ่อมือนี่เขา มียังเห็ดหาเพิ่มเนาะแต่แรงงานนี่กะทำทางออนไลน์ทําผ่านมือถือซึ่งมันสะดวกสบายเบาต้นว่าเอาสิยูไส้ก็เห็ดได้เนาะถ้าเกิดว่าผู้ใดสนใจอย่างมีระดับกะถักหาเบาต้นได้เลยน้ะพี่น้องเบาวต้นกาซีด้เก่าคําว่าสบายดี